เฮ้ยเย็นชื่นใจ ขนาดว่าอาบน้ำก่อนนอนแล้วยังร้อนแล้วก็เหนียวตัวเลยพัดลมธรรมดาเอาไม่อยู่แล้วนะ ต้องเอาพัดลมไอน้ำตัวเนี้ยมาจ่อไว้ที่หัวเตียงแล้วค่ะ
ก่อนใช้ก็เติมน้ำแข็งแล้วก็เติมน้ำเข้าไปได้เลยตัวเนี้ยจุได้ 600 ml ค่ะ
เวลาจะนอนปิดไฟเราก็สามารถตั้งไฟตรงนี้ได้ค่ะ เขามีไฟ LED ให้เลือก 7 สีนะส่วนอยากให้น้องปิดตอนไหนก็สามารถตั้งได้นะ อีก 1 ชั่วโมงปิดอีก 2 ชั่วโมงปิดตั้งได้เลยเครื่องเล็กๆแต่ฟังก์ชันเยอะมาก
เฮ้ยเย็นชื่นใจ ขนาดว่าอาบน้ำก่อนนอนแล้วยังร้อนแล้วก็เหนียวตัวเลยพัดลมธรรมดาเอาไม่อยู่แล้วนะ ต้องเอาพัดลมไอน้ำตัวเนี้ยมาจ่อไว้ที่หัวเตียงแล้วค่ะ
ก่อนใช้ก็เติมน้ำแข็งแล้วก็เติมน้ำเข้าไปได้เลยตัวเนี้ยจุได้ 600 ml ค่ะ เวลาจะนอนปิดไฟเราก็สามารถตั้งไฟตรงนี้ได้ค่ะ เขามีไฟ LED ให้เลือก 7 สีนะส่วนอยากให้น้องปิดตอนไหนก็สามารถตั้งได้นะ อีก 1 ชั่วโมงปิดอีก 2 ชั่วโมงปิดตั้งได้เลยเครื่องเล็กๆแต่ฟังก์ชันเยอะมาก
เฮ้ยเย็นชื่นใจ ขนาดว่าอาบน้ำก่อนนอนแล้วยังร้อนแล้วก็เหนียวตัวเลยพัดลมธรรมดาเอาไม่อยู่แล้วนะ ต้องเอาพัดลมไอน้ำตัวเนี้ยมาจ่อไว้ที่หัวเตียงแล้วค่ะ
ก่อนใช้ก็เติมน้ำแข็งแล้วก็เติมน้ำเข้าไปได้เลยตัวเนี้ยจุได้ 600 ml ค่ะ เวลาจะนอนปิดไฟเราก็สามารถตั้งไฟตรงนี้ได้ค่ะ เขามีไฟ LED ให้เลือก 7 สีนะส่วนอยากให้น้องปิดตอนไหนก็สามารถตั้งได้นะ อีก 1 ชั่วโมงปิดอีก 2 ชั่วโมงปิดตั้งได้เลยเครื่องเล็กๆแต่ฟังก์ชันเยอะมาก